بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะฮ์ตอฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจงมีแด่พี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ที่ให้ตัวผมนั้น ได้เกิดมาเป็นมุสลิม เป็นมุมิน และเป็นผู้ชาย และขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าที่ให้ครอบครัวของผมก็เกิดมา ในลักษณะที่เหมือนกันก็คือเราเป็นสามีที่เป็นผู้ชายแท้ เรามีภรรยาที่เป็นผู้หญิงแท้และขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงปกป้องลูกของเรา ให้ได้โตเป็นชายแท้และหญิงแท้ด้วยเถิด สังคมทุกวันนี้เนี่ยท่านพี่น้องครับ เราอยู่บนสองกฎหมาย กฎหมายหนึ่งก็คือเป็นกฎหมายจากอัลลอฮ์และจากท่านรอซูลุลลอฮ์ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อีกกฎหมายหนึ่งเราพยายามจะเรียกร้องบอกว่ากฎหมายของประเทศชาติ จะเป็นพรบหรือเป็นอะไรก็ตามเราก็ปฏิบัติตาม แต่ในพรบนั้นไม่ได้อยู่บนพื้นฐานที่เป็นกฎหมายที่มาจากฟากฟ้าที่ไม่ได้มาจากอัลลอฮ์ ดังนั้นสองกฎหมายอาจจะมีข้อต่างแล้วก็มีข้ออะไรครับขัดแย้งกัน แต่ในความเป็นมุสลิม ท่านจะอยู่ประเทศใดก็ตาม มันจะเห็นเกิดเหตุการณ์อย่างไรก็ตาม ต้องอยู่บนกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ก่อนก็คือการละหมาดแบบอะไรไอ้การปฏิบัติตนแบบอะไรครับ ตามหลักชะรีอะห์ของอัลอิสลาม เราจะเห็นว่าเวลาถ้ามีการขัดแย้งกันยกตัวอย่างเช่น การแบ่งมรดก ถ้ามีลูกสองคนผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนครอบครัวหนึ่งมีลูกสองคนพ่อตาย คนนี้จะได้มรดก ลูกถ้ามีเงินสามล้านลูกได้สองล้านผู้ชาย ผู้หญิงได้แค่ล้านเดียว ทั้งๆที่ผู้หญิงเป็นลูกคนโตทั้งๆที่ผู้หญิงเป็นคนที่ทำงานมาแต่ลูกคนเล็กเนี่ยคนน้องเนี่ย ได้สองล้านคนโตได้ล้านถามว่าเป็นธรรมไหม ฟังยังไงก็ไม่ยุติธรรม แต่นั่นคือบทบัญญัติที่มาจากใครอัลลอฮ์และรอซูล ไม่มีเหตุผลและไม่มีคำถามแต่มีฮิกมาของมันว่าทำไมแต่ไม่มีคำถามว่าทำไมแบ่งไม่เท่า แต่มีเหตุผลว่าอัลลอฮ์กำหนดเพราะอะไร ดังนั้นคนที่เป็นผู้หญิงก็ต้องยอมรับเมื่อยอมรับตรงนี้ รับได้ไหมไม่ได้ เมื่อไม่ได้ก็จึงมีการนะครับ ฟ้อง มีการยื่นเรื่อง กับศาลของอะไรของประเทศนั้นๆฉะนั้นเมื่อยื่นกับศาลนั้นเขาก็จะใช้กฎหมายด้วยกับวิธีการแบ่งอะไรแบ่งครึ่ง แล้วถามว่าเอากฎหมายที่ไม่ใช่กฎหมายของอัลลอฮ์เอากฎหมายของประเทศชาติมาเหนือกฎหมายของอัลลอฮ์ว่ามันลัมยะกุมบิมาอันซะลัลลอฮ์ ใครที่ไม่ตัดสินใครที่ไม่ใช่ฮุกกลมของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ลงประทานมาให้ฟาอุลัยกะฮุมุซอลิมูนอัลลอฮ์กล่าวถึงสามครั้งนะซอลิมูนกาฟิรุนฟาซิกุน คนเหล่านั้นท่านพี่น้องก็เป็นฟาซิกไปแล้วเป็นซอเหลมไปแล้วเป็นกาเฟรไปแล้ว ดังนั้นในสังคมบ้านเราทุกวันนี้เราจะเห็นว่า ปณีประนอมจนกระทั่งไม่เอาหลักการ ผมจะยกตัวอย่างแม้กระทั่งเรื่องของอะไรครับลูกหลานเราลูกหลานเราทุกคนเราเป็นห่วงเราคิดถึงนะแล้วเรารักเขานะ แต่ทำไมเราไม่ให้ลูกของเราโตไปตามที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดมา บางคนบอกว่าผู้ชาย จะเป็นผู้หญิงก็ไม่เป็นไรขอให้เป็นคนดีก่อนแล้วกันประโยคนี้ท่านพี่น้องนะท่านอาจจะฟังแล้วดู มันดีอ่ะ แต่ถ้าสำหรับผมแล้วผมรับไม่ได้ เป็นผู้ชายแล้วจะเป็นผู้หญิงจะตัดจะแปลงเพศหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมรับไม่ได้ ท่านมาดูอย่างนี้ก่อนในศาสนานะมีสามเพศ ทั่วไปมีแค่สองเพศแต่นั้นแหละ แต่มันจะมีคนประเภทกลางขึ้นมาก็คือมีผู้ชายแท้และมีผู้หญิงแท้ ฉะนั้นเมื่อมีผู้ชายแท้ก็มีผู้หญิงแท้จะมีคนที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าตอนที่ยังไม่อาเกนบาเลกเนี่ยให้อยู่เรียกตรงนั้นว่าคุณซา คุณซาก็คือผู้ผู้ที่เกิดขึ้นมาคนหนึ่งมีทั้งอวัยวะเพศของผู้ชายและของผู้หญิงอยู่ในคนคนเดียวกันอันนั้นแหละภาษาอาหรับเขาเรียกคุณซาเขาเรียกว่ากระเทย หรือภาษาชาวบ้านทางใต้เดี๋ยวก็ปอแนนะถ้าผิดก็ขอมาอัพด้วยฉะนั้นก็คือว่าถ้าเป็นผู้ชายแท้ฮุกกลมของมันมีถ้าเป็นผู้หญิงแท้ฮุกกลมของมันมีแต่ถ้าเป็นคุณซาท่านพี่น้องครับ เด็กเนี่ยเขาสามารถที่จะฉี่ได้ทางอวัยวะเพศชายก็ได้ของผู้หญิงก็ได้อันนี้เรียกคุณซาอันนี้ไม่ผิด แต่ถ้าชีวิตของเขาถ้าเขาโตมาอายุสิบห้า เขาจะบังคับของเขาได้เนี่ยท่านพี่น้องเหมือนกับเวลาเราปวดปัสสาวะเนี่ยเราอั้นไม่ให้มันออกมาก็ได้ เหมือนกัน เหมือนกันคนที่เป็นคุณซาเนี่ยเขาจะทำปัสสาวะของเขาให้ออกมาทางของผู้หญิงวันนี้พรุ่งนี้ออกมาทางของผู้ชายก็ได้ แต่ถ้าเขาบังคับของเขาว่าปัสสาวะต้องออกมาทางของทางอวัยวะเพศหญิงทุกวันทุกวันทุกวันนั่นหมายความว่าเขากำลังจะบอกตัวเขาเองว่าเขาเป็นผู้หญิง แล้วเขาก็ไปทำตัวให้เป็นผู้หญิงแล้วโตไปก็ด้วยกับผู้หญิงฮุกกลมทั้งหมดใช้ของผู้หญิง แต่ถ้าเขาไปใช้อวัยวะเพศของผู้ชายในการปัสสาวะแล้วเขาเขาทำตัวเป็นผู้ชายฮุกกลมของเขาละหมาดเป็นอิหมัมได้ตัวของเขารับมรดกเป็นของสิทธิผู้ชาย อันนี้ไม่ผิด แต่ต้องตัดสินตอนอายุสิบห้าว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมันก็จะเหลือแค่ใครผู้ชายกับผู้หญิง แต่ทุกวันนี้บ้านเรามาเรียกกันว่าอะไรครับกระเทยแต่กระเทยบ้านเราพวกนี้เขาไม่เรียกกระเทย ผมขออนุญาตนะท่านพี่น้องนะท่านจะบอกว่าสิทธิเสรีภาพจะบอกว่ากลุ่มอนุรักษ์กลุ่มเรียกร้องอะไรก็ตามอิสลามเรียกพวกนี้ว่าพวกดัดจริต ไม่มีคำว่ากระเทยในอิสลาม ผู้ชายเท่านั้นผู้หญิงเท่านั้น ท่านจะบอกว่าท่านตัดแล้วท่านไปแปลงเพศแล้วท่านไปทำหน้าแล้วสวยกว่าผู้หญิงด้วยซ้ำไปก็ตามอัลลอฮ์กล่าวไว้ในกุรอานว่าถึงแม้ว่าผู้หญิงนะท่านพี่น้องที่เป็นมุมินจะตัวดำจะไม่สวย คนที่เป็นผู้ที่ตั้งภาคีจะทำให้เจ้าเกิดความพึงพอใจด้วยกับความสวย อัลลอฮ์ยังให้แต่งงานกับคนที่มีศรัทธาเลย นั่นผู้หญิงก็ผู้หญิงนะท่านพี่น้องนะแล้วคนที่ไม่ใช่ผู้หญิงแล้วมาเป็นผู้หญิงแล้วเกิดความสวยเหมือนก็ออกทีวีได้รับการยกย่องย่องชื่นชมต่างๆนานาจนกระทั่งออกมาจนกระทั่งบอกอยู่กับสามีและสามียังไม่รู้เลยว่าฉันน่ะเป็นผู้หญิงที่ถูกเปลี่ยนแปลงมา อัลลอฮฺมุสตานนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทรงกล่าวว่าไลซะมินนามันตะชับบะบิรริญาลิมินันนิซะวะลามันตะชับบะบินนิซะมินัรริญาล ชายที่ทำตัวเป็นผู้หญิงผู้หญิงที่ทำตัวเป็นผู้ชายไม่ใช่พวกของนบี ท่านเอาฟังกันง่ายๆกันแล้วกันว่าพวกนบีก็คือคนที่นับถืออัลลอฮ์เชื่อมั่นในอัลลอฮ์ศรัทธาในอัลลอฮ์ แล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนของอัลลอฮ์และของรอซูล ก็คือมุสลิมมุมิน แต่คนที่เป็นเป็นผู้ชายแต่ไปทำตัวเป็นผู้หญิงแล้วผู้หญิงไปทำตัวเป็นผู้ชายท่านจะไม่ใช่พวกนบีแล้วท่านจะเป็นใคร อัลลอฮ์ทรงสาปแช่ง ออกห่างไกลจากเราะห์มัตของพระองค์ด้วยซ้ำไป ดังนั้นเมื่อเป็นคุณซาประเภทนี้นะท่านพี่น้องนะ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้ามากๆขออัลลอฮ์ทรงเปลี่ยนแปลง อย่าให้ได้ยินจากปากของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ว่าลูกของฉันเป็นคนดี ลูกของฉันไม่ติดยา ถ้าเขาเป็นผู้ชายแล้วสูบบุหรี่ กับเป็นลูกผู้ชายแล้วไปทำตัวเป็นลูกผู้หญิง ท่านพี่น้องคิดว่าใครบาปน้อยกว่ากัน คนที่เป็นผู้ชายแล้วสูบบุหรี่อย่างเดียวนะ บาปน้อยกว่าคนที่เป็นผู้ชายแล้วไปทำตัวทำตัวเป็นผู้หญิงแน่นอน ท่านอาจจะบอกลูกของฉันดีเพราะไม่สูบบุหรี่สังคมรังเกียจบุหรี่ แต่เขากำลังทำในสิ่งที่อิสลามรังเกียจไม่ใช่สังคมรังเกียจ แล้วณวันนี้ทุกวันนี้สังคมของเราใครที่อยู่ใกล้บริเวณเขาแล้วไม่พูดไม่บอกนะท่านพี่น้องอยู่สังคมร่วมกับเขาแล้วยังให้การชื่นชมและรับรองแล้วก็ยินยอมกับ การประพฤติของพวกเขาเหล่านั้นนะท่านพี่น้องครับ ท่านเตรียมตัวไปตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ จริงอยู่ คนประเภทนี้เนี่ยทำงานละเอียด มีความรับผิดชอบกับการทำงาน แต่เบื้องหลังเบื้องหน้าเขาจะมีอย่างไรเราไม่รู้แต่ด้วยกับสังคมของเขาเราต้องกีดกันเขาทุกสิ่งทุกอย่างทำยังไงก็ได้เขากลับมาเป็นผู้ชายได้ ในประวัติศาสตร์ในยุคของท่านคอลีฟะห์อุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ชายคนหนึ่งท่านพี่น้องครับมีความเป็นผู้ชายแหละแต่คนอาหรับเนี่ยผู้หญิงเขาไม่เห็นเนี่ยเพราะเขาปิดหน้าปิดลูกตาในตะวันในตะวันออกกลางแถบโซนของอาหรับเนี่ย ผู้ชายที่มีใบหน้าขาวคือไม่มีหนวดไม่มีเขาเขาเรียกคนอัมรอต อัมรอตก็คือเป็นผู้ชายที่เขาเรียกว่าเป็นคนขาวแล้วก็หล่อดูหน้าตาเหมือนผู้หญิงเนี่ย ถ้ายกตัวอย่างประเทศเหมือนคนจีนคนญี่ปุ่นคนเกาหลีเนี่ยไม่ค่อยมีหนวดไม่มีเขาเนี่ยถ้าไปอยู่ประเทศอาหรับนะเขาบอกเป็นลูกผู้หญิงได้เลยเขาไม่ได้ดูที่สรีระนะเขาดูใบหน้าเนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็ไปทำเหมือนกับโกมรูท ก็คือมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักเนี่ย เสร็จแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยคนที่อยู่ในยุคของคอลีฟะห์อุมัรนะท่านพี่น้องครับ อุมัรสั่งให้ลงโทษด้วยกับการโกนผม คนมันจะขาวคนมันจะหล่อคนมันจะหน้าตาดีนะท่านพี่น้องนะ โกนผมแล้วเนี่ยก็ยังหน้าตาดียังดูยังไงก็คนที่มีความรู้สึกทางเพศก็ยังมีความรู้สึกทางเพศ บทลงโทษของเขาในประเทศออกจากอะไรครับ จากสังคม ให้ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ตรงที่ไม่มีคน แล้วสังคมบ้านเราทุกวันนี้เป็นอย่างไร อยู่ในโรงเรียนคนกลุ่มนี้เป็นคนที่อยู่แนวหน้าเลย ทำกิจกรรมอยู่หน้าเสาธงเล่นกีฬาสีก็อยู่แนวหน้าให้เล่นกิจกรรมที่แสดงออกเป็นพวกนี้อีกต่างหาก วะลียาซุบิลลาห์นะ ดังนั้นมันถึงเวลาแล้วที่บอกว่าเพราะตอนนี้ที่เห็นคือไม่ว่าจะในโรงเรียนไม่ว่าจะในร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นในสังคมไหน ถ้า คนที่ไม่ใช่มุสลิมนะ ก็แล้วแต่ท่านมีความคิดแต่นี่พูดหมายความว่าคนที่เป็นมุสลิมพ่อแม่ที่เป็นมุสลิมและลูกเป็นแบบนี้นะท่านพี่น้องนะ เราต้องเช็คว่าเราผิดตรงไหน ท่านต้องนั่งคุยของเขาต้องนั่งคุยกับเขา แล้ววิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ แต่อย่าใช้กำลัง ห้ามเลยคืออย่าใช้กำลัง ใช้คำพูดกับการขอดุอา แล้วเสร็จแล้วก็ทำอย่างไรก็ได้พวกเราจะเป็นประเภทว่าถ้าลูกเวลาของเราเป็นผู้ชายกลายไปเป็นผู้หญิงส่งเรียนปะเนาะ ไอ้เวลาเป็นผู้หญิงจะเป็นทอมก็ส่งเรียนปะเนาะ ปะเนาะเป็นโรงเรียนดัดสันดานหรือไง ลูกสูบบุหรี่ลูกติดยาส่งเรียนปะเนาะ นึกว่าปะเนาะเป็นโรงเรียนดัดนิสัยได้หรือไง ทำไมล่ะเราเป็นพ่อเป็นแม่เราคลอดเขามาน่ะเราทำเขามาน่ะ ทำไมเราไม่คุยกับเขาล่ะ โกรธเคืองอะไรพ่อแม่หรือเปล่าพ่อแม่ทำอะไรผิดหรือเปล่าเรารักลูกไม่เท่ากันหรือเปล่า ดังนั้นนี่คือสิ่งที่บอกว่าเราต้องทบทวนนะครับ และใน สิ่งที่อิสลามประณามก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละอานันนบีละอานันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลมุคอนนิซีนะมินัรริญาลนบีสาปแช่งผู้ชายที่ทำตัวเป็นผู้หญิง วัลมุตรัจญิลาตมินันนิซาและผู้หญิงที่ทำตัวเป็นอะไรเป็นผู้ชาย ดังนั้น ในประวัติศาสตร์ ในโกมของลูตนะท่านพี่น้องครับ ได้มีคำสอนอย่างนี้ว่ามันมาตะมินอุมมะตีวะฮุวะยะมะลุอามัละกอมิลูตนะกอละฮุลลอฮุอิลัยฮิมฮัตตายะฮชุรุมะฮุมฮัตตายะฮชุรมะฮุม คนที่เป็นอุมมะเป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ คือพวกเรานี่แหละคนในยุคนี้แหละท่านพี่น้องครับแต่คงไม่ใช่พวกเราขออัลเลาะห์ทรงปกป้องด้วย ไปมีพฤติกรรมการปฏิบัติที่เหมือนกับพฤติกรรมของโกมคือชนชาติของลูต ชนชาติของลูตก็คือผู้ชายรักผู้ชายผู้ชายนอนกับผู้ชายผู้ชายไม่รักผู้หญิงสุดท้ายอัลเลาะห์จึงลงอาซาบไง ลงการทรมานลงโทษนบีได้ทรงกล่าวไว้ว่าอัลลอฮ์จะให้พวกเขานั้นน่ะเกิดขึ้นมาโดยที่จะไปรวมตัวเป็นคนกลุ่มของโกมลูต ก็หมายความว่าจะอยู่ในกลุ่มชนที่ถูกประณามว่าเป็นคนอะไรผิดเพศ ดังนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่เราบอกว่าเราต้องห่างไกล เราจะต้องให้หมดไปจากสังคมของเรา ถ้าเราเป็น ผู้นำครอบครัวเราอาจจะบอกว่าอาจจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเราลองไปหาคนที่เขาคุย แล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดได้กับเขาสิ เราลองให้ลูกของเราเชิญเพื่อนเพื่อนของลูกมาเที่ยวที่บ้านสิ ว่าเพื่อนเพื่อนของลูกเรามีกี่คน แม้กระทั่งท่านพี่น้องครับบางคนได้กายได้แปลงเพศแบบนั้นไปแล้ว อยู่ข้างมัสยิดได้ยินเสียงอาซานทุกวันเขาไม่มีความรู้สึกอะไรเลยหรือ ถ้าอย่างนั้นเขาเรียกพวกนี้คือคนที่หัวใจบอด ตามีมัสยิดก็เห็นหูมีได้ยินเสียงอาซานแต่หัวใจมันบอด ที่หนักกว่านั้นที่ร้ายกว่านั้นก็คือ แปลงเพศแล้วเป็นผู้หญิงแล้วสวยแล้วแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วเดินผ่านกูโบสถ์ทุกวันยังไม่รู้สึกอะไรเลย มีไหม บ้านของท่าน ฉะนั้นถ้ายังเดินผ่านกูโบสถ์แล้วไม่ได้สำนึกอะไรหรือแม้กระทั่งบางคนที่เดินผ่านกูโบสถ์ทุกวันอยู่ข้างกูโบสถ์แล้วยังทำในสิ่งที่เป็นของต้องห้ามนะท่านพี่น้องนะ ลองเข้าไปในกูโบสถ์แล้วไปดูคนตายเวลาเขาฝังกันมั่งอ่ะ แล้วลองนึกว่าถ้าเราไปอยู่ในหลุมฝังศพเราจะเป็นอย่างไร นะครับ ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆว่า ไม่ต้องการเห็นพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะเปลี่ยนแปลงเพศของตนเอง และก็สังคมโดยทั่วไปอย่าเอากฎหมายที่บอกว่ามันเป็นสิทธิ ขอให้เรานึกอยู่ตลอดว่า ไก่บ้านเราที่เราเลี้ยงมาเคยเห็นไก่บ้านเราเป็นตุ๊ดหรือยัง แพะแกะที่เราเลี้ยงมาที่เราบอกเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มีมันสมองมันกลายเป็นตุ๊ดหรือยัง อัลลอฮ์ยังไม่ให้มันเป็นเลยแล้วเราเป็นคนที่มีสติปัญญาเราจะเปลี่ยนแปลงทำไมนะครับขออัลลอฮ์ทรงคุ้มครองตัวผมและลูกครอบครัวผมด้วยเถิดวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน